รายแรกสมุทรสงคราม คนขับรถโรงพยาบาลป่วยโควิด สิบเก้า ยังไม่เปิดไทม์ไลน์ กลัวแตกตื่น ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม แถลงด่วนพบผู้ป่วยรายแรกเป็นคนขับรถโรงพยาบาลเอกชน มีประวัติไปเที่ยวอำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โดยมีแฟนทำงานในศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดจึงได้สั่งทำความสะอาดทั้งศาลากลาง และห้องที่เป็นสถานที่ทำงานได้มีคำสั่งปิด และให้บุคลากรเจ้าหน้าที่ในสำนักงานดังกล่าว ให้หยุดกักตัวตั้งแต่วันที่ สอง เมษายน ไปจนครบ สิบสี่ วัน นายชัยรัตน์บุญศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสงคราม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้า ได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชน กรณีพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายแรก เป็นชายอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ชาวอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม เบื้องต้น ชายรายนี้ได้ไปเที่ยวอำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี รายละเอียดจะมีการสอบสวนโรคต่อไป นายชัยรัตน์กล่าวว่า กรณีที่แฟนผู้ป่วยทำงานในสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จังหวัดสมุทรสงคราม ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดจึงได้สั่งทำความสะอาดทั้งศาลากลาง และห้องที่เป็นสถานที่ทำงาน ได้มีคำสั่งปิด และให้บุคลากรเจ้าหน้าที่ในสำนักงานดังกล่าว ให้หยุดกักตัวตั้งแต่วันที่ สอง เมษายน ไปจนครบ สิบสี่ วัน อย่างไรก็ตาม แม้จะพบผู้ป่วยรายแรก แต่จังหวัดสมุทรสงครามยังไม่ปิดจังหวัด แต่ได้มีมาตรการเข้มข้นอย่างต่อเนื่อง ผู้ติดเชื้อรายแรกของจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นคนขับรถโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง จากนั้นไปจะดำเนินการสอบสวนว่าผู้ใดใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ โดยแบ่งเป็น สาม กลุ่ม หนึ่ง สถานที่ทำงานในโรงพยาบาลมหาชัยแม่กลอง สอง สนามสอบกศนที่โรงเรียนศรัทธาสมุทร และ สาม ครอบครัวคนใกล้ชิดของผู้ป่วย โดยจะนำมาตรวจสอบซึ่งผู้ที่สัมผัสถ้ามีอาการไข้จะพาตัวไปกักตัวที่โรงพยาบาล หากยังไม่มีไข้จะกักตัวที่บ้าน สิบสี่ วัน ส่วนไทม์ไลน์ของผู้ป่วยรายนี้ เบื้องต้นผู้ที่เกี่ยวข้องได้สอบสวนติดตามแล้ว แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ เนื่องจากเกรงความแตกตื่น อย่างไรก็ตาม เมื่อชัดเจนจะแถลงต่อสื่อมวลชน เพื่อให้ผู้ที่ใกล้ชิดกลุ่มดังกล่าว ได้เข้ามาติดต่อเพื่อคัดกรองต่อไป ผู้ติดเชื้อรายนี้มีอาการเริ่มป่วยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม เข้ามาตรวจรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง หลังจากตรวจยังไม่มีสัญญาณผิดปกติ แพทย์จึงให้กลับไปเฝ้าดูอาการที่บ้านระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ มีนาคม จากนั้นมาพบแพทย์ในวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม อาการไม่ดีขึ้น แพทย์ประเมินมีความเสี่ยงติดเชื้อโควิด สิบเก้า จึงส่งตัวมาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้า จึงรับไว้เป็นคนไข้ และตรวจเช็คตามมาตรฐาน และส่งตรวจเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งผลออกมาเป็นบวก ปัจจุบันผู้ป่วยอยู่ในกลุ่มมีอาการน้อย ยังไม่มีอาการแทรกซ้อน ปอดยังปกติ ซึ่งจะให้ยารักษาทุกอย่างตามมาตรฐานการดูแล